จ้า
เมื่อกี้เอาไปเท่าไหร่นะ
ห้า
เหมือน เมืองกรุงเนาะมืดแล้วก็จะมีไฟ
ส่งลูกค้าก่อนจ้า ค้าแล้วก็ ทำไมไม่เอามา เอามาเลยเดี๋ยวแม่ถ่ายรอ
ไม่แช่น้ำแข็งเราก็ได้พวกนี้
เออเอาปากแช่ด้วย
เบิร์ดเนี่ยบอก
ห้องหน่อย เดี๋ยวของเจ้าพรุ่งนี้ จ้าแม่ ก็ว่าภาคกันนะแม่ภาคเขาถ่ายคลิป
เหมือน เมืองกรุงเนาะมืดแล้วก็จะมีไฟ
ทำไมไม่เอามา เอามาเลยเดี๋ยวแม่ถ่ายรอ
ไม่แช่น้ำแข็งเราก็ได้พวกนี้
เออเอาปากแช่ด้วย
เบิร์ดเนี่ยบอก นี่มาแช่เนาะ
มืดเนาะ
รอลูกค้าพรุ่งนี้เนาะ
ส่งลูกค้าก่อนจ้า ลูกค้าแล้วก็ ก็ทำเสร็จแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ไปส่งลูกค้าก่อนนะคะทุกคนมาตามมาจ้า ส่งลูกค้าก่อนนะคะออเดอร์วันนี้จ้ะ จ้า
เมื่อกี้เอาไปเท่าไหร่นะ
ห้า ก๊อกก๊อกลูกค้า มาเลือกกันเลยลูกค้ามาส่งแล้วจ้า
มืดจังแม่
มืดก็ได้เหมือนเดิม
เลือก วันนี้มาชมบรรยากาศด้วยหลังมาส่งลูกค้าแล้วก็บรรยากาศ เนี่ยอยู่ชั้นสอง มีไฟแสงสีไฟแบบ
อ่านไป จ้าถ้าชีฟอร์มอะไร จ้าโอเค
เอา แม่ไปไหน
วางกลับโอ้
โอ้หลงทางไปทางนี้ ตาดีตาร้ายตารัสเสีย
เข้ากันหมดเลย
เท่ากันหมดใช่ไหมคะ
จ้าจะช่างเรียบร้อย จ้าลูกค้าคนแรกค่ะ
เจ้ามักชอบยัด
เฮียให้ได้สวยหน่อยจ้าเหมือนคนเจ้าของใช่ได้ไหมเราก็เอาถาดขึ้นมา
อันนี้ จะให้ยีนี่ตอนเที่ยงไง
ให้ยินนี้ตอนเที่ยงพรุ่งนี้
นี่ เลี้ยง
เดียวนี่ละ
เลี้ยงหน่อยนะ ตาดีตาร้ายตารัสเสีย
เข้ากันหมดเลย
เท่ากันหมดใช่ไหมคะ
จ้าจะช่างเรียบร้อย จ้าลูกค้าคนแรกค่ะลูกค้าส่งลูกค้าก่อนจ้า
ได้เท่าไหร่แม่วันนี้ ได้เท่าไหร่เอาเลย
ได้วันนี้ไม่ได้ได้สิบถุงค่ะทุกคน
ถุงละ
ถุงละร้อยผ่านไป
ถุงละ
จ้าถ้าชีฟอร์มอะไร จ้าโอเค
เอา แม่ไปไหน
วางกลับโอ้
โอ้หลงทางไปทางนี้ เจ้ามักชอบยัด
เฮียให้ได้สวยหน่อยจ้าเหมือนคนเจ้าของก็ทำเสร็จแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ไปส่งลูกค้าก่อนนะคะทุกคนมาตามมาจ้า ส่งลูกค้าก่อนนะคะออเดอร์วันนี้จ้ะ จ้าทีนี้
เมื่อกี้เอาไปเท่าไหร่นะ
ห้า
วันนี้มาชมบรรยากาศด้วยหลังมาส่งลูกค้าแล้วก็บรรยากาศ เนี่ยอยู่ชั้นสอง มีไฟแสงสีไฟแบบ
ใช่ได้ไหมเราก็เอาถาดขึ้นมา
อันนี้อันนี้อันนี้ จะให้เยนี่ตอนเที่ยงไง
ให้ยินนี้ตอนเที่ยงพรุ่งนี้
นี่
ตอนนี้เดียวนี่ละ
เลี้ยง เลี้ยงหน่อยนะ ตาดีตาร้ายตารัสเซีย
เข้ากันหมดแหละ
อ๋อ
เท่ากันหมดใช่ไหมคะ
จ้าจะช่างเรียบร้อย จ้าลูกค้าคนแรกค่ะ
เหมือน เมืองกรุงเนาะมืดแล้วก็จะมีไฟ ชมวิวเพลินๆพี่น้อง เหมือน เมืองกรุงเนาะมืดแล้วก็จะมีไฟ
ทำไมไม่เอามา เอามาเลยเดี๋ยวแม่ถ่ายรอ
ไม่แช่น้ำแข็งเราก็ได้พวกนี้
เออเอาปากแช่ด้วย
เบิร์ดนี่บอก แดงอ่ะ
ถุงละใบแดง
อ๋อ
อาจารย์ส่งลูกค้าก่อนนะคะทุกคน ตามมาตามมา
มืดหน่อย ไฟไปไหนหมด
ไปก็ไม่มีเหมือนกัน มันจะไรมืดหน่อยนะคะทุกคน ไปที่หอก็เสียเป็นบางส่วนนะคะเนาะ ก็ติดบางส่วนนะคะทุกคน
นี่มาแช่เนาะ
มืดเนาะ
รอลูกค้าพรุ่งนี้เนาะ เหมือน เมืองกรุงเนาะมืดแล้วก็จะมีไฟ
อ่านไป จ้าถ้ากินของอะไร จ้าโอเค
เอา
มา
แม่พาไปไหน
วางกลับโอ
โอ้หลงทางไปทางนี้ เจ้ามักชอบยัด
เฮียให้ได้สวยหน่อยจ้าเหมือนคนเจ้าของ
แดงอ่ะ
ถุงละใบแดง
อ๋อ
อาจารย์ส่งลูกค้าก่อนนะคะทุกคน ตามมาตามมา
มืดหน่อย ไฟไปไหนหมด ตาดีตาร้ายตารัสเซีย
เข้ากันหมดแหละ
อ๋อ
เท่ากันหมดใช่ไหมคะ
จ้าจะช่างเรียบร้อย จ้าลูกค้าคนแรกค่ะ
ตาดีตาร้ายตารัสเซีย
เข้ากันหมดแหละ
อ๋อ
เท่ากันหมดใช่ไหมคะ
จ้าจะช่างเรียบร้อย จ้าลูกค้าคนแรกค่ะ
ชมวิวเพลินๆพี่น้อง ชมวิวเพลินๆพี่น้อง
ไปก็ไม่มีเหมือนกัน มันจะไรมืดหน่อยนะคะทุกคน ไปที่หอก็เสียเป็นบางส่วนนะคะเนาะ ก็ติดบางส่วนนะคะทุกคน จ้าทีนี้
เมื่อกี้เอาไปเท่าไหร่นะ
ห้า ใช่ได้ไหมเราก็เอาถาดขึ้นมา
อันนี้อันนี้อันนี้ จะให้เยนี่ตอนเที่ยงไง
ให้ยินนี้ตอนเที่ยงพรุ่งนี้
นี่
ตอนนี้เดียวนี่ละ
เลี้ยง เลี้ยงหน่อยนะ ชมวิวเพลินๆพี่น้อง
ส่งลูกค้าก่อนจ้า ลูกค้าแล้วก็ เมื่อกี้ลูกค้าไปห้านะคะ ก่อนป๊อกป๊อก นาเซียน
นี่มาแช่เนาะ
มืดเนาะ
รอลูกค้าพรุ่งนี้เนาะ
เมื่อกี้ลูกค้าไปห้านะคะ ก่อนป๊อกป๊อก นาเซียน ทำไมไม่เอามา เอามาเลยเดี๋ยวแม่ถ่ายรอ
ไม่แช่น้ำแข็งเราก็ได้พวกนี้
เออเอาปากแช่ด้วย
เบิร์ดยังบอก
ก็ทำเสร็จแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ไปส่งลูกค้าก่อนนะคะทุกคนมาตามมาจ้า ส่งลูกค้าก่อนนะคะออเดอร์วันนี้จ้ะ ลูกค้าส่งลูกค้าก่อนจ้า
ได้เท่าไหร่แม่วันนี้ ได้เท่าไหร่เอาเลย
ได้วันนี้ไม่ได้ได้สิบถุงค่ะทุกคน
ถุงละ
ถุงละร้อย
ถุงละ
ก็ทำเสร็จแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ไปส่งลูกค้าก่อนนะคะทุกคนมาตามมาจ้า ส่งลูกค้าก่อนนะคะออเดอร์วันนี้จ้ะ ก็ทำเสร็จแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ไปส่งลูกค้าก่อนนะคะทุกคนมาตามมาจ้า ส่งลูกค้าก่อนนะคะออเดอร์วันนี้จ้ะ ทำไมไม่เอามา เอามาเลยเดี๋ยวแม่ถ่ายรอ
ไม่แช่น้ำแข็งเราก็ได้พวกนี้
เออเอาปากแช่ด้วย
เบิร์ดยังบอก
ก๊อกก๊อกลูกค้า มาเลือกกันเลยลูกค้ามาส่งแล้วจ้า
มืดจังแม่
มืดก็ได้เหมือนเดิม
เลือก เจ้ามักชอบยัด
เยี่ยให้ได้สวยหน่อยจ้าเหมือนคนเจ้าของใช่ได้ไหมเราก็เอาถาดขึ้นมา
อันนี้ จะให้เยนี่ตอนเที่ยงไง
ให้เย็นนี้ตอนเที่ยงพรุ่งนี้
นี่ไหน เลี้ยง
เดียวนี่ละ
เลี้ยงหน่อยนะ นี่มาแช่เนาะ
มืดเนาะ
รอลูกค้าพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ได้ไหมเราก็เอาถาดขึ้นมา
อันนี้ จะให้เยนี่ตอนเที่ยงไง
ให้เย็นนี้ตอนเที่ยงพรุ่งนี้
นี่ไหน เลี้ยง
เดียวนี่ละ
เลี้ยงหน่อยนะ แล้วก็แม่ แม่แม่ ชมบรรยากาศด้วย แล้วก็แม่ แม่แม่ ชมบรรยากาศด้วย
ส่งลูกค้าก่อนจ้า ลูกค้าแล้วก็ ลูกค้าส่งลูกค้าก่อนจ้า
ได้เท่าไหร่แม่วันนี้ ได้เท่าไหร่เอาเลย
ได้วันนี้ไม่ได้ได้สิบถุงค่ะทุกคน
ถุงละ
ถุงละร้อย
ถุงละ แล้วก็แม่
เดี๋ยวตัวจะฟ้องมันได้ บอกเลยว่าทำมาจากไทย
แม่ แม่
เรื่องถึงเนี่ย
มาชมบรรยากาศด้วย
จ้าขอบคุณนะคะ
เหมือน เมืองกรุงเนาะมืดแล้วก็จะมีไฟ แดงอ่ะ
ถุงรับใบแดง
อ๋อ
อาจารย์ส่งลูกค้าก่อนนะคะทุกคน ตามมาตามมา
มืดหน่อย ไฟไปไหนหมด
ก็ทำเสร็จแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ไปส่งลูกค้าก่อนนะคะทุกคนมาตามมาจ้า ส่งลูกค้าก่อนนะคะออเดอร์